ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้นะครับ ก็คงเป็นประเด็นในส่วนของความรู้ความเข้าใจ อาจจะเป็นวิชาการ อาจจะเป็นเทคนิคนิดนึง คือประเด็นที่ผมได้อธิบายมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการก็คือเรื่องของดินฟ้าอากาศ เกี่ยวกับอุณหภูมิ เกี่ยวกับความชื้น เกี่ยวกับความร้อนหนาว ปัจจัยอะไรครับที่มีผลต่อการออกดอกและมีผลต่อการไม่ออกดอกของไม้ผลในภาคตะวันออกเรา นี่คือสาระในวันนี้ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอย่างกรณีของไม้ผลในภาคตะวันออกเราในพืชเศรษฐกิจเนี่ยจะมีระบบอยู่สองระบบ คือระบบรากตื้น อย่างเช่นกรณีทุเรียนนะครับลำไย อันนี้จะเป็นระบบรากตื้น ส่วนกรณีอีกกลุ่มหนึ่งคือพืชที่มีระบบรากลึก อย่างเช่นกรณีของมังคุดของเงาะ ทั้งนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจครับว่าระบบรากเป็นส่วนสำคัญที่จะได้รับความรู้สึก ในเรื่องของความเครียด อุณหภูมิความหนาวเย็นความแห้งแล้ง เมื่อเกิดความเครียดเขาก็จะมีเกิดการสั่งการให้เกิดการเตรียมการในด้านของการขยายพันธุ์ โดยเมื่อรากได้รับสัญญาณส่วนหนึ่งก็จะส่งสัญญาณไปที่ใบ ใบก็จะมีคำสั่งในการออกดอก เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาที่เป็นพืชที่มีระบบรากลึกจะช้ากว่าพืชที่มีระบบรากตื้น อันนี้คือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองครับ ในส่วนของผลกระทบความเปลี่ยนแปลง คือถ้าในกรณีที่เป็นพืชที่มีระบบรากตื้น เราจะเห็นว่าคุณภาพใบเนี่ยเขาจะบาง ส่วนถ้าเป็นพืชที่มีระบบรากลึกแล้วมีใบที่ค่อนข้างจะหนาอย่างเช่นมังคุด หรือลองกอง ก็จะกลายเป็นพืชที่ค่อนข้างจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงช้ากว่า พูดกันง่ายๆว่าที่ยิ่งใบหนาการเปลี่ยนแปลงก็จะช้ากว่าปกติ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารวมความแล้วนะครับอย่างกรณีพืชบางชนิด อย่างเช่น มังคุดลองกองเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้เป็นไปตามภาวะธรรมชาติเขาจะต้องใช้เวลาถึงสี่สิบวันคือเมื่อฝนทิ้งช่วงแล้วยี่สิบวัน เขาก็จะรับข้อมูลแล้วก็เกิดการสั่งการอีกยี่สิบวันให้ออกดอกรวมแล้วเป็นสี่สิบวัน แต่ถ้าในขณะเดียวกันเกิดสภาวะอากาศที่หนาวเย็น มาเสริม ภาวะตรงนี้ก็จะลดเวลาลงเป็นจากสี่สิบวันเหลือยี่สิบวัน ดังนั้นในกรณีที่เรากลายเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเนี่ยเราก็จะสามารถบังคับให้ออกดอกได้ภายในยี่สิบวันก็คือด้านล่าง เกี่ยวกับอุณหภูมิในดินความชื้นในดินความเครียดเสร็จแล้วเราเอาปัจจัยไปเสริมทางใบ พ่นให้พืชเครียดได้รับความรู้สึกปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกมันก็จะกลายเป็นว่าจากสี่สิบวันเหลือยี่สิบวันอันนี้คือระบบรากส่วนรากตื้นล่ะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีทฤษฎีที่เป็นหลักสำคัญที่ท่านสามารถเข้าใจได้ผมไม่พูดวิชาการมากครับเอาว่าใบแก่ อันนี้เป็น sink and source ก็คือของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีถ้ามีใบแก่ก็แสดงว่าเขาสะสมความสมบูรณ์เพียงพอเขาก็ออกดอกได้ และในส่วนที่สองถ้าเขาเป็นใบอ่อน เขายังสะสมความสมบูรณ์ไม่พอเขาก็ออกดอกไม่ได้เพราะว่ามีผู้ใช้พลังงานมากคือซิงค์คือใบอ่อน ส่วนหลักวิชาการที่เป็นหลักสากลก็คือความสมดุลของฮอร์โมน เราเข้าใจนะครับว่าเวลาที่ไม้ผลแตกใบอ่อนก็คือฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ฮอร์โมนที่เป็นตัวที่ทำให้ออกดอกก็คือไซโตไคนิน ไซโตไคนินจะเกิดขึ้นได้นะมันจะต้องเกิดจากกระบวนการทางที่ระบบราก รากได้ทำปฏิกิริยาโดยส่วนของธาตุแคลเซียมไนโตรเจนแล้วก็เป็นฮอร์โมนไซโตไคนินส่งขึ้นไปที่ใบ เพื่อการสร้างตาดอกคือตามท้องกิ่ง ส่วนของใบ ใบนั้นเป็นส่วนที่ได้รับสัญญาณหรือได้รับความเครียดก็จะ เปลี่ยนปฏิกิริยาในการเจริญเติบโตทางใบมาเป็นในเรื่องของการขยายพันธุ์ก็จะย้ายพลังงานจากใบลงมาที่กลุ่มตาดอก ถ้าเป็นไม้ผลที่ออกตามกิ่งก็ย้ายลงมาด้านล่างถ้าเป็นไม้ผลที่ออกดอกที่ปลายยอดก็จะค่อยๆส่งขึ้นไปทางยอด ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่า ในระดับของฮอร์โมนเนี่ยให้อธิบายอย่างนี้ว่าถ้า มีความร้อนสูงอย่างเช่นอุณหภูมิ สามสิบ สามสิบสอง องศาเซลเซียส ถ้ามีปริมาณไนโตรเจนสูง จากอะไรจากในส่วนของน้ำฝน น้ำฝนนั้นมีอะไรท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลได้เคยบรรยายไว้ว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ยมันจะกระตุกให้พืชดึงไนโตรเจนขึ้นมาเป็น active nitrogen บวกกับแสงแดดที่ยาวนาน แสงแดดที่ยาวนานเกี่ยวกับอะไรกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเป็นการสร้างแป้งสร้างน้ำตาล เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดการพัฒนาทางใบ นะครับอันนี้ต้องต้องเข้าใจตรงนี้ ส่วนกรณีถ้าจะให้เป็นการพัฒนาในเรื่องของดอกล่ะ มันก็ต้องย้อนกลับไปดูครับว่าในส่วนของฝนฟ้าจะต้องตกน้อยลง อุณหภูมิอุณหภูมินั้นไม่ได้มีบทบาทสำคัญมากนะครับกับไม้ผลบางชนิดอย่างเช่นทุเรียน แต่ถ้าเป็นมังคุดมังคุดมีผล ให้เข้าใจว่าอุณหภูมิไม่ต้องหนาวในภาคตะวันออกเราสามารถที่จะออกดอกได้ไม่เหมือนกับการปลูกลำไยหรือพื้นที่ทางภาคเหนือซึ่งต้องอาศัยความหนาวเย็น ของภาคตะวันออกเราอุณหภูมิจะเป็นยี่สิบจะเป็นยี่สิบสองจะเป็นยี่สิบสามออกดอกได้ทั้งนั้นแต่ ต้องอยู่ในเงื่อนไขตรงที่ไม่มีฝน ตัวปัจจัยสำคัญที่ผมเองได้เข้าไปทำการศึกษาก็พบว่าตัวแปรนั่นก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศ พี่น้องเกษตรกรครับเราพบว่าถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศณเวลานี้ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม้ผลออกดอกไม่ได้ ส่วนถ้าความชื้นที่ไม้ผลจะออกดอกได้ก็คือที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า อุณหภูมิปกติ ความชื้นเจ็ดสิบ นะครับไม่มีฝนตก ประเด็นตรงนี้จึงไม่เป็นประเด็นปัญหาต่อการออกดอกของไม้ผลอย่างเช่นทุเรียน นี่คือสิ่งที่เราพอจะเห็นภาพแต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นอุณหภูมิปกติ ความชื้นสูง ความชื้นสัมผัสในอากาศสูง แสงแดดยาวนาน ไม้ผลบางชนิดก็จะไม่ออกดอกเช่นเดียวกันจะกลายเป็นเรื่องของการแตกใบอ่อนอย่างเช่นมังคุดหรือลองกอง เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาศึกษาดูในกระบวนการชัดเจน การที่เราชาวสวนใช้เทคนิคก็ต้องยอมรับนะครับว่าชาวสวนเรานั้นมีความรู้มีความเข้าใจเพียงแต่ไม่ได้อธิบายออกมาเป็นในหลักทางวิชาการอย่างเช่น กรณีของ การกดใบหรือการคุมใบ กรณีของการกดใบหรือการควบคุมใบนั่นหมายความว่าเราป้องกันตัวซิงค์คือผู้ใช้พลังงานก็คือป้องกันไม่ให้เกิดการแตกใบอ่อนเพราะถ้ามันแตกใบอ่อนมันก็เท่ากับว่าพลังงานที่สะสมไว้จะถูกย้ายไปอยู่ที่ใบการออกดอกก็จะไม่เกิดขึ้น อันนั้นคือความเข้าใจว่าคุมใบกดใบก็คือการป้องกันผู้ใช้พลังงาน ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเราไปย้อนดูครับ ความหนาวเย็น ความหนาวเย็นเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่ามีทั้ง ประโยชน์แล้วก็มีโทษ ให้เข้าใจว่าอุณหภูมิที่ต่ำ ต่ำมากอย่างเช่น สิบหก องศาเซลเซียส มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชทันทีโดยเฉพาะพืชที่เป็นระบบรากตื้น อย่างเช่นทุเรียนลำไย หนาวมากไม่ออกดอกครับ แล้งมากไม่ออกดอก เพราะฉะนั้นในความเข้าใจตรงนี้ต้องให้เข้าใจว่าในหลักทางวิชาการ เป็นส่วนหนึ่งคือ ต้องเข้าใจว่าในส่วนของสิ่งมีชีวิตน้ำเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่เข้าใจว่าทำสารแล้วต้องอดน้ำแล้วรอดอกดอกไม่ออกแน่นอน เพราะอะไรเพราะน้ำเป็นตัวสร้างสมดุลภายในโครงสร้างของพืชการที่พืชจะเคลื่อนย้ายพลังงานจากใบมาที่ท้องกิ่งได้จะต้องมีหน้าที่ของแคลเซียมโบรอนและพลังงานเหล่านั้นจะเคลื่อนย้ายลงมาได้ตั้งแต่ใบถึงรากหรือว่าถึงดอกถึงอะไรก็ตาม จะต้องมีน้ำเป็นตัวองค์ประกอบแล้วแคลเซียมโบรอนเป็นตัวนำพา ดังนั้น ถ้าน้ำน้อย ก็ออกดอกไม่ได้หนาวหนักหรือหนาวเกินไป คำว่าหนาวเกินไปเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียสต่ำกว่า ก็ออกดอกไม่ได้เช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการปลูกทุเรียนในเขตพื้นที่ภาคอื่นๆจึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าในช่วงเวลาที่เขาควรจะออกดอกเขากลับหนาว แล้วพอเขาออกดอกไม่ได้แล้วเขาจะมาออกดอกเมื่อไหร่เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงก็คืออุณหภูมิเริ่มกลับเป็นปกติ แล้วก็ ไม่มีฝนฟ้า ไม่มีลมพายุแรงเกี่ยวกับลมว่าว เขาก็จะออกดอกได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจดังนั้น ในส่วนของวันนี้ครับผมคงต้องอธิบายให้ท่านเห็นภาพเป็นภาพในหลักการว่า ปัจจัยที่มีผลต่อการออกดอกก็คือในส่วนของปริมาณฝนที่น้อย ความชื้นที่ต่ำ อุณหภูมิปานกลาง แล้วก็ ในส่วนของสิ่งที่เราต้องรู้ต่อคือ กระบวนการสร้างพลังงานกลางวันสั้น กลางคืนยาวเพราะกลางวันเพื่อจะสร้าง กระบวนการสังเคราะห์แสงเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานในเรื่องของแป้งเป็นน้ำตาล หลังจากนั้นในช่วงกลางคืนพืชก็จะเปลี่ยนพลังงานแป้งน้ำตาลให้เกิดเป็นฮอร์โมนเป็นกลุ่มพลังงาน เอ ที พี เป็น ปัจจัยต่างๆแล้วก็ย้ายพลังงานในวันรุ่งขึ้นด้วยแคลเซียมและโบรอนซึ่งจะต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบนี่คือประเด็นเพราะฉะนั้น ท่านก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเออ ในภาคตะวันออกเราเป็นเมืองร้อนชื้น ภาวะเนี่ย ร้อนชื้นไม่เป็นไร แต่ก็อย่าชื้นมากถ้าชื้นมากออกดอกองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้ไม้ผลไม่ออกดอกก็คือมีใบอ่อน แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าในคำว่าใบอ่อนนั้นมันต้องมีปริมาณถ้าไม้ผลแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาออกดอกไม่ได้แน่นอนครับ ออกดอกไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเขาแตกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานในต้นที่สะสมไว้ก็ยังมีอยู่ก็ยังสามารถที่จะออกดอกได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะครับในเรื่องของสิ่งที่เป็นเหตุการณ์จริง เพื่อยืนยันข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้อธิบายมาว่าจะต้องมีความชื้นนิดหน่อยจะต้องมี อะไรก็ตามมีใบอ่อนก็ออกดอกได้ นั่นก็คือทุเรียนท่านจะสังเกตนะครับว่ามีคำพูดคำพูดหนึ่งคือถ้าใบไม่ขยับดอกไม่เดิน ถ้าใบขยับดอกก็จะเดินแต่ถ้าใบขยับจนกระทั่งเป็นใบอ่อนดอกก็จะหดหาย ภาวะตรงนี้เป็นการยืนยันได้ทั้งหมดนะครับว่า องค์ประกอบสำคัญก็คือพลังงาน คำสั่งในการออกดอกการเคลื่อนย้ายพลังงานด้วยแคลเซียมซึ่งต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ก็จะทำให้ใบเขาขยับแต่ในจังหวะที่ใบขยับนั้นเขายังไม่ได้ใช้พลังงานมาก เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีกลไกเทคนิคในการควบคุมก็คือเรากระทุ้งน้ำส่งเข้าไปให้ใบนั้นขยับ พอใบขยับตาดอกก็ต้องเดินเพราะมีน้ำสมดุล แต่เราก็จะต้องควบคุมอีกก็คือ ปริมาณน้ำที่ให้นั้นจะต้องอยู่ในระดับที่ทำให้ใบเนี้ยไม่ได้รับเกินไปมันก็จะไปทำให้ ใบนั้นไม่สามารถแตกคือออกมาได้ นั่นหมายความว่าความสมดุลของฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการจัดการ เรากระทุ้งน้ำ แต่ฮอร์โมน จี เอ นั้นเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เมื่อเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็ทำให้ตาเคลื่อนได้แต่ไม่เพียงพอต่อการสั่งการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้างคือจากการขยายพันธุ์คือการออกดอกกลายเป็นเรื่องของการพัฒนาทางลำต้น นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยืนยันข้อมูลในหลักทางวิชาการ ส่วนองค์ประกอบตรงนี้แหละครับเป็นส่วนที่พี่น้องเกษตรกรท่านจะต้องเป็นผู้ติดตามสังเกตพืชของท่าน คือการที่เราจะไปเอาเวลาไปเอาเทคนิคไปเอากลไกการจัดการของสวนข้างเคียงหรือที่อื่นมาใช้กับในสวนของเรานั้น เอามาได้นำมาได้แต่นั่นหมายความว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนเป็นผู้จัดการสวนเราต้องมองหรือเราต้องคุยกับต้นไม้ของเราได้ว่าภาวะขณะนี้เนี่ยเราควรจะดำเนินการอะไรจะใช้เวลาเท่าไหร่จะใช้ปัจจัยอย่างไร สิ่งที่เราจะต้องไปคุยกับต้นไม้ของเรานั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสรุปให้ท่านเห็นภาพตรงนี้ว่าปัจจัยที่มีผลต่อการส่งเสริมการออกดอกและปัจจัยที่มีผลต่อการทำให้ไม้ผลไม่ออกดอกก็มีรายละเอียดดังที่อธิบายมานี้ครับทีนี้เราก็ต้องมาดูในเรื่องของกระบวนการจัดการคือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นแง่มุมแง่แง่คิดในทางปัจจัยมีองค์ประกอบทางวิชาการหรือข้อมูลบางอย่าง เพราะฉะนั้นในส่วนของการปฏิบัติของพี่น้องเกษตรกรก็คือเรื่องของกรณีของการ จัดการ เราก็จะไล่ลำดับคือใบสุดท้ายของไม้ผลทุกชนิด เราจะใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนโดยประมาณเพื่อการสะสมความสมบูรณ์ใบของไม้ผลจะมีอายุประมาณเก้าสิบวัน เราจะเริ่มสะสมความสมบูรณ์ตั้งแต่ใบเริ่มกลางเทเต็มที่คือสี่สิบห้าวัน ไปจนกระทั่งถึงเก้าสิบวันอันนี้โดยธรรมชาติแต่ถ้าเราต้องการให้ออกดอกเร็วปัจจัยพ่นทางใบเพื่อเร่งให้ใบแก่ใบสะสมความสมบูรณ์ใบมีความพร้อม ก็ก็เท่ากับว่าเราจะลดเวลาลงมาจากเก้าสิบวันมาเป็นที่หกสิบวันโดยประมาณ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงอยู่ที่องค์ประกอบของแผนการผลิตของเรามีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมคือปุ๋ยทางใบมีแคลเซียมมีโบรอนมีแมกนีเซียม มีสังกะสีเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ เร่งปฏิกิริยาในการเจริญเติบโต อาหารเสริมแปดชนิดเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมโบรอนคลอรีนก็จะอยู่ในอาหารเสริมแปดชนิด ซึ่งจะอยู่ในอย่างเช่น ไมโครมิกเอฟเทส เอส พี คูวาต ต่างๆหรือเทรนเนอร์ก็จะเป็นสารผสมเสร็จ พลังงานในลูกกรดอะมิโนหรืออะมิโนโปรตีน amino acid นะครับอันนั้นก็คือส่วนที่เป็นสารที่เติมเข้ามา เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็จะไปลดเวลาจากเก้าสิบวันมาเหลือหกสิบวัน ส่วนทางดิน ก็จะเป็นเรื่องขององค์ประกอบในการที่จะไปเสริมความสมบูรณ์ในการสะสมความสมบูรณ์ซึ่งตัวหลักๆก็คือโบรอนโบรอนจะอยู่ใน ที เค ซอยสองตัวบำรุงใบจะอยู่ใน ที เค ซอยหนึ่งตัวที่จะเร่งส่งเสริมการออกดอกจะอยู่ในเซอร์คอนซึ่งเป็นธาตุสังกะสีแคลเซียมไปช่วยสร้างไซโตไคนินตัวที่จะเร่งใบแก่คือ ที เค ซอยหก นี่คือทางดินอันนี้คือปัจจัยที่เราจะให้ในการสะสม คั้นพอใบพร้อมสิ่งที่ผมพยายามอธิบายท่านเห็นภาพมาตลอดครับท่านจะเห็นภาพชัดเจนก็ต่อเมื่อใบแก่ อันนั้นคือซอสก็คือใบแก่ และความเครียดเกิดจากการอดน้ำ ความเครียดเกิดจากการอดน้ำในภาษาใบเรียกว่าใบสลด คำว่าใบสลดนั้นเป็นการเครียดในระยะสั้นๆถ้ากรณีของไม้ผลเราจะดูช่วงตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงวันโดยประมาณ นี่คือเวลาแห่งการตรวจว่าพืชเครียดพอแล้วหรือยังจากการอดน้ำ แต่ในสถานะตรงนี้บางอย่างอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างเช่นมังคุดที่อยู่ใต้ร่มเงาการแสดงภาวะความเครียดจะไม่เกิดขึ้น นั่นเป็นประเด็นหรือในกรณีการที่ไปดูในเส้นกระดูกใบหรือเส้นกระดูกเส้นใบกลางใบอาจจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองในส่วนของมังคุดอาจจะไปดูที่ข้อใบ นะครับข้อใบอาจจะเป็นข้อใบที่มีลักษณะปูดโปน นะครับหรืออาจจะเป็นส่วนของการเหี่ยวการย่น แต่เราต้องดูให้ถูกต้อง อันนั้นคือความเครียด หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำเป็นตัวกระตุ้นหรือเป็นตัวกระทุ้งส่งให้เข้าใจนะครับว่าไม้ผลเกือบทุกชนิดการออกดอก คือน้ำเป็นตัวส่งให้ตาเคลื่อน ปัจจัยที่เราเอาไปใช้ ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม ศูนย์ สี่ หก สาหร่ายอะมิโนอะโทนิก คอไพริฟอร์ดไม่มีแล้วก็จะเป็นพวกไตรอะโซฟอสนะครับ คืออย่างเช่นเอลาฟอสหรือจะเป็นในส่วนของสารบำรุงต่างๆ ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เรากระทุ้งให้ตาเคลื่อนก็คือน้ำ แต่ปัจจัยเหล่านั้นจะไปคุมตาที่เคลื่อนให้เป็นดอกไม่ให้เป็นใบ นี่คือองค์ประกอบทั้งหมดที่เป็นส่วนของปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกหรือการชักนำให้ออกดอก แล้วก็ไม่เกิดการผิดพลาด ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ท่านจะเห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าท่านจะลงทุนพ่นไปก็ไม่ได้สูญเสียประโยชน์เพราะทุกสิ่งอย่างเป็นอาหารเป็นพลังงานของพืชทั้งสิ้นครับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดี